เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราอยากมีอีกประเด็นหนึ่งให้ได้ตามกันต่อค่ะในเรื่องของการทำงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะแน่นอนละค่ะแม้ว่าการทำงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับกองทัพนั้นที่ถูกมองว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ก็ไม่ได้ทำให้คิดให้ความคิดต่างๆแล้วก็ทัศนคติของคนเสื้อแดงที่มองว่ากองทัพนั้นเป็นเครื่องมือของฝ่ายอำมาตย์ไม่ได้จางหายไปเลยนะคะรวมไปถึงความระแวงระหว่างรัฐบาลและก็กองทัพที่ดูจะเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันก็ทำให้อาการของคนเสื้อแดงหลายๆคนค่ะตอนนี้ก็เริ่มหวั่นวิตกกันแล้ว แม้แต่สสของเสื้อแดงอย่างนายสุนัยจุลพงศธรสสพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้มองว่า รัฐบาลแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบเนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยตอนหาเสียงนั้นก็ได้บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมทั้งเอาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยก็ยังทำไม่ได้อีกทั้งคนเสื้อแดงที่ยังติดคุกอยู่ก็ยังได้ออกมาเช่นเดียวกัน โดยนายสุนัยยังเปรียบรัฐบาลเป็นโครงสร้างของบ้านโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นแค่เพียงหลังคาบ้าน ส่วนนปชคือนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นรัฐมนตรีเพียงแค่เป็นฝาบ้านเท่านั้นเองและเสาเข็มหรือเสาบ้านหากยังเป็นสีเขียวอยู่บ้านก็พร้อมที่จะหักลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ ขณะที่ความไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่เกิดขึ้นในหมู่ของคนเสื้อแดงด้วยกันเองนั้นนะคะอย่างทางด้านของลูกชาวนาไทยค่ะผ่านทางเว็บไซต์ Thai Free News ก็ออกมาตอบโต้ถึงกรณีที่ สิบ บุคคลในคณะที่ปรึกษาของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะได้มีการออกมานำเสนอความเห็นในสิ่งที่ควรต้องการปรับปรุงในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง ศาสตราจารย์ นรนิติเศรษฐบุตรอดีตประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สอง ศาสตราจารย์ดรวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรี สาม ศาสตราจารย์ดรบวรศักดิ์อุวรรณโณเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า สี่ ศาสตราจารย์ดรสุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ห้า ศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า หก ศาสตราจารย์ดรธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์อดีตรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เจ็ด ศาสตราจารย์ดรสุภชัยเยาวประภาสคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แปด ศาสตราจารย์ดรจรัสสุวรรณมาลาอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอดีตสสรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สิบ รองศาสตราจารย์ดรกิติศักดิ์ปกติ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรา สองร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ที่ได้มีการกำหนดให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ติดตามประเมินผลและจัดทำข้อเสนอ เป็นการเสนอแนะในการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ให้รัฐสภานั้นได้รับทราบ ขณะที่บทความของลูกชาวนาไทยเองก็ได้แสดงท่าทีถึงการปฏิเสธคณะทำงาน สิบ คนอย่างหัวชนฝาเลยทีเดียวค่ะ โดยชื่อบทความนะคะว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินตั้งพ่อมดกฎกฎหมายอำมาตย์ชี้นำทิศทางรัฐธรรมนูญเราไม่ต้องทำตาม คุณผู้ชมคะเพียงแค่ชื่อของบทความของลูกชาวนาไทยนั้นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่ามีทัศนคติเชิงลบต่อคณะทำงานชุดนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำงานเลยค่ะ โดยลูกชาวนาไทยยังระบุอีกนะคะว่าการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินตั้งแต่คนตั้งแต่ได้มีการแต่งตั้งทั้งสิบคนเป็นกรรมการเพื่อชี้นำทิศทางรัฐธรรมนูญนั้นผมเชื่อว่าเป็นการกระทำที่ผิดหน้าที่ขององค์กรภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างยิ่งเสียมารยาทอย่างยิ่งเพราะการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของประชาชนโดยเฉพาะที่ประชาชนนั้นจะต้องมีทิศทางเองทั้งสิบคนที่เป็นกรรมการก็เป็นตัวแทนของอมาตยาธิปไตยอย่างสมบูรณ์เป็นพวกที่สร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองในเวลานี้เป็นพ่อมดทางด้านกฎหมาย หาใช่ผู้มีความรู้ความสามารถที่เป็นตัวแทนของประชาชนไม่แต่เป็นพ่อมดที่พยายามเสกสรรอำนาจให้คงอยู่กับเผด็จการที่ไม่ใช่ประชาชน คนพวกนี้ไม่สมควรเข้าไปเป็นสสรใดๆด้วยซ้ำเพราะพวกเขาคือพวกที่สร้างปัญหาให้กับประเทศที่ประเทศไม่เป็นประชาธิปไตยทุกวันนี้ก็เพราะฝีมือการเล่นแร่แปรธาตุของด้านกฎหมายของคนเหล่านี้ นอกจากนี้นะคะลูกชาวนาไทยยังกล่าวด้วยว่า วิธีที่ดีที่สุดคือคนพวกนี้เสนออะไรก็ให้ทำตรงกันข้ามเพราะเจตนาของพวกเขาที่เสนอคือการคงระบอบอมาตยาธิปไตยเสกสรรปั้นแต่งอำนาจที่ไม่ใช่ของประชาชนมาบั่นทอนอำนาจของประชาชนทั้งสิ้น ดังนั้นให้ดูทิศทางว่าพ่อมดกฎหมายเหล่านี้เสนออะไรก็ให้ทำในทิศทางตรงกันข้ามแล้วประเทศไทยก็จะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ผมสันนิษฐานได้ว่าสิ่งที่พ่อมดกฎหมายเหล่านี้เสนอจะต้องมีกลไกหรือองค์กรอะไรขึ้นมาขัดขวางหรือบ่อนทำลายอำนาจของประชาชนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจภายใต้วาทกรรมคำพูดที่สวยหรูเช่นองค์การตรวจสอบคือตรวจสอบอำนาจของประชาชนเป็นต้น แม้ว่าความต้องการของคนเสื้อแดงนั้นมีความต้องการและก็พยายามเรียกร้องประชาธิปไตยให้เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนแต่สิ่งที่คนเสื้อแดงบางกลุ่มนั้นพยายามขัดขวางกลุ่มองค์กรต่างๆในการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและเสนอแนะการจัดทำรัฐธรรมนูญนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ เพราะตามหลักการของคำว่าประชาธิปไตยคือการที่ประชาชนทุกคนสามารถมีสิทธิ์ในการออกเสียงและแสดงความคิดเห็นด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกันโดยไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นประชาชนนักวิชาการทหารหรือนักการเมืองดังนั้นค่ะการที่ได้มีการออกมาขัดขวางกระบวนการที่เกิดขึ้นตามบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญนั้นก็ถือว่าเป็นเหตุผลในการทำให้ประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญไทยนั้นเดินหน้าได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นประเด็นนะคะที่เราจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องละค่ะในช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ